ไปไทยหรั่งสวัสดีค่ะ วันนี้ยายจะมาทำคลิปสั้นๆให้ดูนะคะว่า เวลาเราทอดชะอมนะคะ ทอดยังไงให้กรอบนะคะ ยายก็มีชะอมเหี่ยวๆอยู่หน่อยนึง ยายก็เลยมาแชร์ให้ดูค่ะ ว่าทำยังไงนะคะ อุปกรณ์ก็มีนี่ค่ะ เครื่องปรุงก็มีแป้งโกกิ แล้วก็ชะอม แล้วก็น้ำนะคะ แล้วยายก็จะใช้คนอ คนอหรือเอ่อคนอที่นี่นะคะ เพื่อเพิ่มรสชาติไปหน่อยนะคะ คือจะไม่ให้จืดไป นั่นแหละค่ะ มาดูกัน ยายก็จะตั้งกระทะให้ร้อนเลยนะคะ ก่อนที่ยายจะปรุงเครื่องทำชะอมนะคะ ยายก็จะมีชะอม แล้วก็แป้งกรอบธรรมดาเรานี่นะคะ เสร็จแล้วยายก็จะเทแป้งลงไปค่ะ ให้พอ ให้พอคลุกกับ คือให้ทั่วนะคะ ให้ทั่วกับชะอมนะคะ แล้วก็คนอใส่ลงไปค่ะ ที่เราชอบ เสร็จแล้วเราก็คลุกให้เข้ากันนะคะ จากนั้นยายก็จะใช้น้ำนี่แหละค่ะ พรมเอานะคะ อย่าเทนะคะ พรม อุ้ยตายโดนน้ำ <laughs> อ้าว โดนน้ำละ ยายพรมแรงไปหน่อย ต้องพรมไกลๆน้ำมันหน่อยนะคะ <laughs> ค่ะ พอให้เขาติดกันอย่างเงี้ย ถ้าเขาไม่ติดก็พรมลงไปอีกค่ะ เดี๋ยวยายพรมเบาๆ นี่เห็นไหมคะ พอให้เขาเคลือบ ถ้าใครต้องการให้เขาเคลือบมากกว่านี้ก็เทแป้งลงไปอีกนะคะ เทลงไปอีกได้ค่ะ นี่แหละค่ะ เป็นแค่นี้พอละ คราวนี้น้ำมันนี้ร้อนนะคะ ยายตั้งไว้ประมาณ สี่ห้า นาทีแล้วนะคะ มาดูกันค่ะ ตอนยายทอดนะ คราวนี้กล้องยายจะกระเด็นมาโดนกล้องหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> นี่ค่ะ ทอดเลย แล้วยายลงเป็นกระจุกให้ดูเนาะ โอ้ <laughs> นี่แหละค่ะ ยายก็จะทอดทีเดียวไปเลยนะคะ เพราะของยายไม่เยอะ อย่าเพิ่งคนนะคะ อย่าเพิ่งคน ตอนนี้เราอย่าเพิ่งคนปล่อยเขาไว้ก่อน นี่ค่ะ พอฟองอะไรเขาหายแล้ว เราก็มาคนเลย ก็กลับเลยนะคะ อ๋อ อัน อันที่ลงไปก่อนเมื่อกี้ยาย ยายคิดว่ายายปล่อยไฟเขาแรงเกินไป แต่ก็ไม่เป็นไร แต่ในรูปแบบนี้แหละค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ชม เอาไว้ไม่นานนะคะ แป๊บเดียว ประมาณหนึ่ง หนึ่งถึงสองนาทีค่ะ ในน้ำมัน ค่ะ เราก็จะได้ชะอมกรอบๆนะคะ อืม กรอบมากเลยค่ะ ค่ะ ข้อสำคัญนะคะ อยู่ตรงที่คลุกแป้งนะคะ ตอนคลุกแป้งนี่จะ จะสำคัญมากค่ะ ว่าเราคลุกได้ทั่วไหม แล้วก็ความร้อนของไฟนะคะ คือถ้า ถ้า ถ้ายายไม่ปล่อยไว้นานก็คงไม่ แต่ก็ไม่ได้ไหม้นะคะ ก็คือกรอบไปเลย ใช้เวลา หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ ไม่นาน เนี่ยว่ากรอบอร่อยค่ะ เนี่ยค่ะ ลองทำดูนะคะ ใช้ทอดผักอะไรก็ได้นะคะ วิธีนี้ผักบุ้งผักอะไรใช้ได้หมดค่ะ ลองทำดูนะคะ เจอกับยายใหม่ค่ะ บ๊ายบาย ร่ำรวยทุกคนค่ะ